จะไปไหน เคลครับ อะไร โอ้โห backpack น้องเคลกินอะไรครับ กินอะไรอยู่ลูก หิว ลูกเกดใช่ไหม raisin <laughs> It's called raisin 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 เย้ <laughs> เล่นอะไรครับ นอนเล่นสบายเลย นอนเล่นสบายเลย แบ่งไหม มีขนม แบ่งกันกินใช่ไหมลูก เดี๋ยวครับ ไม่เปิด ไม่เปิดลูก ไม่เปิดหน้าต่างนะ โอ้โห กระจกเป็นรอย เดี๋ยวครับ ถอดหมวกก่อนไหม น้องเคล เคลครับ น้องเคล ถอด ถอดหมวกก่อนไหม